สวัสดีครับไหนครับด้ามในมีดครับขอดูมีดหน่อยครับมีดที่ยังไม่ได้แต่งถานะครับ หน้าตามันอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ด้านนู้นด้านนู้นด้วยครับ ออกมา ตัวใหญ่ยาวเลยนะครับ
ครับ
แหลมจุ๊บโอ้โห
เดี๋ยวก็จะเอาให้มันเดือยมันให้มันใหญ่อย่างนี้นะครับแต่ก็ ให้หมดความแหลมนะให้มันหมุน
อ๋อครับ ถูกไหมครับ นี่เสร็จไปแล้วนะครับอันนี้ของผมนะครับนี่มันผมชอบ อย่างนี้นะครับของผมเสร็จแล้วครับ อันนั้นทำให้ FC นะครับ นะครับ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าของทางร้าน อุดมทองมีดกรีดยางนะครับ อาบัง B2 กำลัง ใช้หินถาอยู่นะครับ ลองดูรอบๆนะครับ นี่ครับ ทางนู้นภูเขานะครับ ท่านผู้ชมมองไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมนะครับเสาไฟฟ้านะครับ นี่นะครับสวนทุเรียนรอบบ้านนะครับนี่เจอผนังบ้านแล้วนะครับ วนมานะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะครับ จะเอาหินเจียที่ไหนมาเจียนะครับ ของจริงนะครับ
เจียไม่ได้นะครับเหล็ก มีดกรีดยางเจียแล้วมันคมมันจะอ่อนนะครับ คมอ่อนแล้วมันจะคมไม่นานนะครับ คนที่ว่า คนใต้ ใจหินเจียเจียทั้งนั้น ผมว่าต้องมาคุยกับผมสักหน่อยนะครับ พูดอย่างนี้มันไม่ถูกนะครับ เพราะผมก็เป็นคนใต้แล้วมาว่าคนใต้ ใช้หินใช้ลูกหมูเจียทั้งนั้น ก็ไปเจอคนที่ใช้หินเจียแล้วมา
มาตีหมู
มารวมกันทั้งหมดมันไม่ได้นะครับ
ตีรวมกันทั้งหมดไม่ได้นะครับ
ผมเกิดมานี่ตั้งแต่ รับมีดกรีดยางนะครับ ไม่เคยใช้หินเจียนะครับผมเห็นคนอื่นเขาเจียแต่ผมไม่เอา เพราะ คมมันจะอ่อนนะครับ ก็อยากให้ FC นะครับมั่นใจนะครับที่ ดู ช่อง YouTube ช่องของผมอยู่นะครับ แต่ร้านอุดมทองเขาไม่ใช้หินเจียนะครับ จะใช้จ้างแต่งกับ มือนะครับ แล้วลุงแกก็ อายุมากแล้วไปถือหินเจียมาเจีย เจียไม่ได้นะครับ ให้ผมเปล่าๆผมก็ไม่เอานะครับถ้าใช้หินเจียนะครับ พูดมาได้ไง นะครับต้องค่อยๆถูไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าเล่มหนึ่ง10 นาที15 นาที20 นาทีเสร็จนะครับไม่ใช่ มันคือหินที่ใช้รับมีดพร้านะครับเอามาแต่ง มาถู ให้มันมีความบางนะครับ แล้วเรา มาลงหินที่ใช้แต่งมีดกรีดยางนะครับเป็นหินหยาบ เป็นขั้นตอน ที่สองนะครับ จะใช้หินที่ ใช้แต่งมีดตัดยางนะครับก็ได้ แต่มันจะช้ากว่านี้นิดนึงนะครับมันจะเปลืองหิน แต่หินที่ใช้ลับมีดพร้านะครับเรา ใช้จนมันมีความบางแล้วเราก็มา แต่งมีดกรีดยางได้นะครับ เราไม่ต้องออกแรงกดหินนะครับ ถูไปจนกว่ามันจะบางนะครับ มันก็ยังไม่บางพอเลยนะครับ ฝั่งทางด้านข้างนอกนะครับ ที่หูกับเดือยนะครับ เราจะตั้งหินนะครับ ถูไปถูมานะครับ เบาๆ ตรงๆนะครับ ราบนะครับ ไม่มีหินจะไม่เอียงไป ทางด้านหนึ่งด้านใดนะครับ แต่ส่วนที่ พุงมีดนะครับ ตรงนี้เราจะเอียงนะครับ ประมาณ ความเอียงประมาณ 65 องศานะครับ65 70นะครับ ประมาณนี้นะ เพื่อให้คมมีดนะครับ มันไม่เวลาเรากรีดมันไม่กินหน้านะครับไม่กินหน้ายาง เราต้องเริ่มจากการแต่งนะครับ นานนะครับ นานกว่าจะ เสร็จสักเล่มหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ เวลานั่งว่างๆผมก็จะ ถูแต่งให้นะครับ แต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่แต่งให้นะ ก็มี FC นะครับช่วงผมอยากได้หลายคนแล้วก็ คือ ถ้าคอยได้ก็ทำให้ได้นะครับ แต่ถ้าคอยไม่ได้ผมก็ ทำให้ไม่ได้นะครับ โอ้เหนื่อยนะครับ กว่าจะเสร็จสักเล่มหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าเราไม่รู้นะครับหลักการในการ แต่งนะครับ มีดก็จะเสียหายนะครับ ก็อยากให้ นะครับ ลูกค้าทางร้านอุดมทองนะครับมั่นใจได้เลยนะครับ 100% นะครับว่ามีดทุกเล่มนะครับไม่ได้ เจียนะครับ ไม่ได้ใช้หินเจียนะครับ ครับมีดบางเล่มมันก็ เราก็ต้องถูไปด้วยดูไปด้วยนะครับ ว่ามัน อยู่ยังไงนะครับนี่ เพราะว่าตามที่เขา ตีมามันก็ย่อมไม่มีความเสมอเรียบนะครับ มันไม่เหมือนกับมีดที่ใช้ปั๊มนะครับ ว่าปั๊มเหล็ก นี่เราก็ถูจน จะบางเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็จะใช้หิน หยาบอีก ตัวหนึ่งนะครับ ในการ ที่จะแต่งนะครับ ถูให้บางไปด้วยแล้วก็จะแต่งเลื่อยไปพร้อมๆกันนะ ทางด้านในต้องถูให้เสมอนะครับ รอยที่รอยหยาบๆนะครับนี่คือรอยเจียที่ ใช้หินเจียที่ทางร้านก็เจียมาแล้วนะครับทางที่ผู้ผลิตนะครับทางโรงงานนะครับ
ก่อนที่เขาจะชุบใช่ไหมครับ
ใช่
มันเขาเจียมาตอนที่เขา ก่อนที่เขาจะชุบมีดนะครับ ที่เขาตีฝุ่นนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมาเจียเอาตอนที่เราจะแต่ง คมอย่างนี้นะ
นานนะครับ กว่าจะเสร็จ
ใกล้จะเสร็จ แล้วก็ หยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเวลามันเยอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อคลิป ต่อไปนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ